สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงเสียง mod Girls und Panzer กันนะครับ อย่างแรกก็หาตัวละครก่อนนะว่าจะลงตัวไหน อย่างเช่นหรือเอริกา นอนน่าหรือว่าแมรี่ผมจะเลือกของแมรี่แล้วเอ้ยของนอนน่าแล้วกันเพื่อเป็นการทดสอบ พอกดเข้ามาก็ ทุกครั้งผมจะให้ลิงก์ mod ไว้ใต้คลิปมาก็กดเข้าไป พอกดแล้วทีนี้ก็รอครับประมาณห้าวิมันจะพาเราไปที่ลิงก์ปลายทาง นะครับ mod นี้นะครับผมไม่ใช่ mod ของผมนะ แต่เป็นของคนคนนี้นะคนที่ชื่อว่าโฮโชมารีนเนี่ยคนนี้นะครับผมเป็นเจ้าของ mod พอกดเข้ามานะผมไม่ไม่ได้มีแค่เสียงของนอนน่าครับแต่จะมีของทั้งแก๊งเลยนะครับผมอย่างของทั้งคาร่าคัตยูชาแล้วก็นอนน่านะครับผม วิธีต่อมาก็คือกดดาวน์โหลดตรงปุ่มสีเขียวนี้นะผม พอกดดาวน์โหลดเสร็จ ปุ๊บใช่ไหมครับ เราจะได้มาเป็นไฟล์นี้นะไฟล์อันนี้อันเดียวนะ พอได้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็คลิกขวา แตกไฟล์ครับ แล้วก็เราจะได้ออกมาเป็นสองไฟล์นี้นะ ก็คลิกอันนี้นะผมแท่งครูนะฮะ คลิกเข้าไป ก็หลังจากนั้นก็เลือกครับว่าคุณอยากลง คุณอยากใช้เสียงของตัวละครในคัตยูชาคาร่าหรือว่านอนน่านะครับผม ผมจะใช้เป็นเสียงของนอนน่าแล้วกัน ก็กดเข้าไป สิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือไปที่ไฟล์เกม War Thunder ของคุณนะผม อย่างเช่นของผมผมโหลดใน Steam นะ War Thunder ผมก็เข้ามาตรงนี้นะผมไฟล์เกม War Thunder เข้ามาตรงนี้ครับผม Sound Mod ครับผม ถ้า คุณผู้ชมเข้ามาแล้วไม่มีไฟล์ mod นะผมไม่ต้องตกใจครับ คุณอาจจะยังไม่เคยลง mod นะผมให้ทำการ new folder สร้างเลยนะผมถ้าคุณทุกคนไม่มี mod ไฟล์ mod นะครับผม ก็กดเข้ามาอันนี้ผมเอาออกก่อนนะ ผมเอาออกก่อนนะโอเค พอกดเข้ามาใช่ไหมครับ ก็กลับมาที่ไฟล์เสียงตัวละครที่เลือกไว้ฮะ ก็อันสุดท้ายไปฮะ อันนี้นะผม Crew Dialog Ground จุด bank เนี่ยก็ copy นะครับผม ไปที่ mod คลิกขวาแล้วก็วาง นะครับผม ต่อมาก็คือ รถถังชาติที่คุณเล่นแล้วอยากให้มีเสียงของนอนน่านะครับผม สมมติคุณอยากเล่นรถถังเยอรมัน แต่คุณอยากให้มีเสียงของนอนน่าคุณก็ copy อันนี้ไปนะผม ดี อี จะเป็นของเยอรมัน อี เอ็น จะเป็นของอังอังกฤษนะครับผม เอฟ อาร์ จะเป็นของฝรั่งเศส ไอ ที จะเป็นของอิตาลี เจ เอ เจ เอ นะครับผมจะเป็นของญี่ปุ่น อาร์ ยู จะเป็นของโซเวียต เอส วี คือสวีเดน ส่วน แซด เอช ก็คือ G นั่นเอง นะครับ แล้วก็ทีนี้ ผมเล่น รัสเซียเป็นหลักนะ ผมจะเอาอันนี้ไปนะผม อาร์ ยู ผมอยากให้เสียงของนอนน่าออกของรถถังรัสเซียนะผมก็นี่ครับผมก๊อปไปวาง เสร็จแล้วให้ทุกคนกลับมาที่ไฟล์เกม War Thunder ของคุณอีกครั้งนะผม แล้วก็เลื่อนลงมา จะมีอันนี้นะผม config จุด blk นะผมคลิกขวาเปิดมันด้วย Notepad นะครับ โอเค เมื่อเปิดมันด้วย Notepad ให้เลื่อนลงมาจนสุดเลยนะครับผมจะมีอันนี้อยู่นะฮะ Sound Mod เนี่ยนะครับผมให้ทุกคนสังเกตด้วยของคุณมีอันนี้หรือเปล่านะผม enable จุดสองจุด b เท่ากับ yes นะผมถ้าทุกถ้าคุณผู้ชมไม่มีให้พิมพ์ตามนี้เลยนะผม enable underscore mod จุดสองจุดแบบนี้ก็ b แล้วก็เท่ากับ yes นะผม แล้วก็คลิกตรงนี้แล้วก็ save แล้วก็กดออกได้เลยครับ สิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือกดเข้าเกมครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาในเกมให้มาที่มุมบนซ้ายตรงนี้กด Option นะครับผมแล้วก็ Sound แล้วก็มาตรงนี้ผม Crew Country กดปรับเป็นของ Crew Country นะครับผม แล้วก็กด close ไปเลย แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับผม
ここが弱点ですね。ここが弱点ですね。一方的ね。でも油断は禁物よ。
ก็ประมาณนี้นะผมแต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะผมอย่าเพิ่งไปไหนผมมีอะไรจะโชว์ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะผมยังไม่เสร็จนะครับ สมมุตินะผมอันสมมุติว่ารถถังชาติอื่นไปลองดูอย่างเช่น อันนี้คือรถถังฝรั่งเศสนะผมผมจะโชว์อะไรให้ดูนะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันไม่มีเสียงของเอ่อรถถังชาติอื่นนะผมมันจะมีแค่ของรัสเซียที่มีเสียงของนอนน่าใช่ไหมครับผมแต่ของชาติอื่นมันเงียบวิธีแก้จะทำยังไงล่ะ วิธีแก้ก็มีตามนี้ครับผม เอ่อวิธีแก้ก็คือนะครับผมให้ทุกคนกลับมาที่ไฟล์เสียงของตัวละครที่เราเคยแตกไฟล์เอาไว้นั่นก็คืออันนี้นะผม Tank Crew แล้วก็พอกดเข้ามาครับผมเลือกมาสักคนนะหนึ่งในสามนี้ หรือจะเอาเสียงคนเดิมก็ได้นะผมเช่นเมื่อของผมเอานันน่า เหมือนเดิมก็ได้นะผมก็คลิกเข้ามาใช่ไหม ก็หาว่ารถถังที่คุณเล่นเนี่ยเป็นชาติไหนนะผมอย่างเมื่อกี้ผมลองรถถังฝรั่งเศสไปใช่ไหมก็อันนี้ครับผม เอฟ อาร์ ก็คลิกขวา Copy มันมาที่เอ่อไฟล์เกม War Thunder นะผมแล้วก็ Sound Mod เหมือนเดิมนะผมคลิกขวาแล้วก็วางไปเลยนะผมอันนี้ผมวางไว้ก่อนหน้านี้ละ แค่นี้รถถังฝรั่งเศสในเกมก็จะมีเสียงของนอนน่าเหมือนกันนะครับผมหรือตัวละครที่คุณเลือกไว้นั่นแหละ หรือคุณอยากให้ทุกชาติมีเสียงของนอนน่าหรือตัวละครที่คุณเลือกก็ก๊อปมาหมดแผงเลยก็ได้นะครับผมก๊อปหมดแผงเนี่ยไปวาง วางหมดเลย แค่นี้คุณก็ ไม่ว่าคุณจะเล่นรถถังชาติไหนก็จะมีเสียงของตัวละครที่คุณเลือกก็ได้นะผม ไม่จำเป็นต้องสามคนนี้นะไม่จำเป็นต้องสามคนนี้นะครับผมแต่ว่า จะเอา ตัวละครตัวไหนก็ได้ที่คนทำเป็นคนคนนี้นะผม คนคนที่ชื่อโฮโชมารินแหละเป็นคนทำนะผมจะเอาเสียงของตัวละคร ตัวไหนก็ได้ที่เขาทำไว้นะครับผมโหลดดาวน์โหลดมาแตกไฟล์แล้วก็เนี่ยทำคล้ายๆกันเลยนะครับผม ก็โดยรวมก็มีประมาณนี้แหละครับผมก็ขอบคุณครับที่รับชม